การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย เสนอ พระพุทธประวัติ ถวายเป็นพุทธบูชา ในวันวิสาขบูชา ณ ดินแดนชมพูทวีป สมัยก่อนพุทธกาล ผู้คนในแถบชมพูทวีปนับถือศาสนา ลัทธิ ปรัชญาของแต่ละสำนักแตกต่างกันออกไป โดยมีรากฐานอันแน่นแฟ้นมาจากคัมภีร์อุปนิษัท คัมภีร์พระเวทของพราหมณ์และฮินดู สมัยนั้น ผู้คนยังคงนับถือกราบไหว้เซ่นสรวงบูชา และขอพรจากพระผู้เป็นเจ้า ด้วยปราศจากความเข้าใจถ่องแท้ตามสภาพความเป็นจริงแห่งกฎของธรรมชาติ ตราบจนกระทั่งพุทธศาสนาได้อุบัติขึ้นในโลก 2,600 ปีล่วงมาแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะ มกุฎราชกุมารแห่งกรุงกบิลพัสดุ์ ได้ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางสิริมหามายาแห่งกรุงเทวทหะ และได้เสวยราชสมบัติสืบสันตติวงศ์กรุงกบิลพัสดุ์มาอย่างผาสุก ครั้นแล้วพระนางสิริมหามายาได้ทรงพระครรภ์ โดยทรงมีพระสุบินนิมิตว่า ท้าวมหาพรหมทั้งสี่มายกพระแท่นบรรทมของพระนางไปไว้ใต้ต้นรังใหญ่ ณ ป่าหิมพานต์ เหล่าเทพธิดานำพระนางไปสรงสนานพระองค์ในสระอโนดาตเพื่อชำระล้างมลทิน และช้างเผือกเชือกหนึ่ง ชูดอกบัวขาวลงมาจากภูเขาเงินภูเขาทอง ทำประทักษิณเวียนขวาสามรอบ แล้วเข้าสู่พระอุทรเบื้องขวาของพระนาง เมื่อพระนางสิริมหามายาทรงครรภ์ครบ 10 เดือนในวันเพ็ญเดือน 6 หรือวิสาขปูรณมี สิทธัตถราชกุมารก็ทรงมีพระประสูติการ ณ สวนลุมพินีวัน ดินแดนรอยต่อระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์และกรุงเทวทหะ ในเวลาประสูตินั้น กฤษดาภินิหารบังเกิด พระมารดาประทับยืนใต้ต้นรังใหญ่ พระองค์ประสูติบริสุทธิ์ไม่เปรอะเปื้อนด้วยครรภ์มลทิน หมู่เทพยดามารองรับ ธารน้ำร้อนน้ำเย็นตกลงมาจากอากาศเพื่อสนานพระองค์ ครั้นแล้ว พระองค์ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ เสด็จพระราชดำเนินไปเจ็ดก้าว อันเป็นบุพนิมิต หมายถึง พระองค์จะประกาศพระธรรมอันเป็นแสงสว่างไปทั่วมหาทวีปทั้งเจ็ด แล้วทรงเปล่งพระสุรเสียงเป็นอาสภิวาจาว่า เราผู้เป็นเลิศในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ภพใหม่ไม่มีอีก บัดนั้นทั้งหมื่นโลกธาตุได้หวั่นไหว เกิดโอภาสแสงสว่างไปทั่วโลกทั้งปวง เมื่อพระราชกุมารประสูติ พระเจ้าสุทโธทนะโปรดให้พราหมณ์แปดคนเข้าเฝ้า ถวายพยากรณ์พระสิริลักษณ์ของพระสิทธัตถกุมาร พราหมณ์ทั้งเจ็ดที่เจริญด้วยวัยวุฒิได้ถวายคำพยากรณ์อันมีคติเป็นสอง ดุจเดียวกันว่า หากพระกุมารอยู่ครองราชสมบัติ จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมหาราชาธิราช มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ถ้าทรงออกผนวช จะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีเพียงโกณฑัญญะพราหมณ์หนุ่ม ได้ถวายพยากรณ์เป็นคติเดียวว่า พระราชกุมารพระองค์นี้จะเสด็จออกผนวช และตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ เป็นศาสดาเอกในโลกอย่างแน่นอน เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารเจริญพระชนม์ได้ 8 พรรษา พระเจ้าสุทโธทนะเสด็จประกอบพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ได้โปรดให้พระโอรสประทับพระราชอาสน์ใต้ต้นหว้าใหญ่ พระราชกุมารทรงประทับนั่งขัดสมาธิบัลลังก์ ดำรงพระสติกำหนดลมหายใจออกเข้า เจริญพระอานาปานสติกรรมฐาน จนได้บรรลุปฐมฌาน เป็นที่อัศจรรย์แก่พระเจ้าสุทโธทนะ และพระญาติวงศ์ในพระบุญญาภินิหารบารมี ครั้นเจริญพระชนมายุได้ 16 พรรษา เจ้าชายสิทธัตถะทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธราหรือพิมพา ตามโบราณขัตติยราชประเพณี ณ กรุงกบิลพัสดุ์ ครั้งหนึ่ง เมื่อเสด็จประพาสอุทยาน ทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ ซึ่งเทวดาได้นิรมิตไว้ระหว่างทาง อันได้แก่ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ ก็ทรงสังเวชพระราชฤทัยเป็นอันมาก ขณะเสด็จกลับพระราชวัง ได้ทรงสดับข่าวการประสูติของพระโอรส จึงทรงเปล่งอุทานว่า ราหุลังชาตัง พันธนังชาตัง อันมีความหมายว่า บ่วงเกิดแล้ว เครื่องผูกพันเกิดแล้ว ประดุจดังการมีบุตรเป็นบ่วงคล้องคอตนฉะนั้น เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความจริงค่อยปรากฏชัดแก่เจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ทรงเบื่อหน่ายต่อความสุขอย่างชาวโลก ในราตรีหนึ่ง ทรงทอดพระเนตรเห็นสนมนางในและข้าราชบริพารเกลือกลิ้งนอนหลับอยู่เป็นที่น่าเวทนายิ่ง จึงทรงตัดสินพระทัยได้เสด็จหนีออกจากวังเพื่อออกบรรพชา เจ้าชายสิทธัตถะทรงม้ากันทกะเสด็จออกจากกรุงกบิลพัสพร้อมด้วยนายชนะเพื่อทรงบรรพชาในราตรีการวันเพ็ญแห่งอสาฬหมาส ในปีที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุได้29 พรรษา เจ้าชายสิทธัตถะทรงบ่ายพระพักตร์สู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา เสด็จออกมหาภิเนษกรม ออกเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่ และทรงเปลื้องเครื่องทรงกษัตริย์ปลงพระเมาลีด้วยพระแสงขัน และทรงรับเครื่องสมณบริขารจากหมู่เทพและพรหม อธิษฐานเพศบรรพชิตนับแต่นั้น มหาบุรุษได้ทรงศึกษาค้นคว้าหาทางตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ด้วยวิธีการต่างๆอยู่ถึง6 พรรษา วิธีหนึ่งที่ทรงปฏิบัติคือการบำเพ็ญทุกรกิริยา พระองค์ทรงเพียรบำเพ็ญทรมานตนให้ลำบากด้วยประการต่างๆโดยมีปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นผู้อุปถาก เมื่อมหาบุรุษได้ทรงกระทำความเพียรอยู่จนถึงวาระที่3คือ อดพระกยาหารจนพระวรกายสู้ผอม แทบจะทรงพระวรกายอยู่มิได้นั้น อุปมาญาณก็ได้เกิดขึ้นในมโนธาตุของพระองค์ว่า อันความเพียร ถ้าย่อหย่อนก็เสียผลที่หวัง ถ้าเคร่งครัดเกินไป ก็ให้ผลเสียหาย เมื่อทรงดำริเช่นนี้ พระองค์จึงทรงล้มเลิกทุกขกิริยาแล้วแสวงหาโมกขธรรมทางมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง โดยเริ่มเสวยพระกยาหารตามปกติ เพื่อจะได้บำเพ็ญเพียรภาวนาต่อไปได้ ครานั้นนางสุชาดาได้กวนข้ามัทุปายาตมาถวายพระมหาบุรุษ ด้วยสำคัญว่าเป็นรุกขเทวดาซึ่งตนได้อธิษฐานขอบุตรไว้ ก่อนที่พระมหาบุรุษจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พญาวัสวตีมารเห็นพระมหาบุรุษกำลังจะพ้นอำนาจของตน จึงได้ระดมพลมาพร้อมนานาสตราวุธประชิดอาสนบัลลังก์หมายจะจู่โจมทำลาย แต่พระมหาบุรุษไม่ทรงหวั่นไหว ได้ทรงน้อมถึงพระบารมีธรรม อธิษฐานให้พระปัตภีมณฑลเป็นสักขีพยาน พระนางธรณีเทพยดาผู้รักษาแผ่นดินจึงจำแลงเป็นสตรีปรากฏกายอยู่ใต้อาสนบัลลังก์ แล้วบีพระเกศาเป็นอุทกธาราไหลท่วมพญามารและเสนามารให้พ่ายแพ้ไปหมดสิ้น หลังจากนั้นพระมหาบุรุษก็ทรงตั้งมโนปณิธาน บำเพ็ญเพียรจิตจนได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ในวันขึ้น15ค่ำเดือน6ราตรีเพ็ญวิสาขมาศนั้น เมื่อทรงมีพระชนมายุได้35พรรษา เมื่อพระพุทธองค์ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วได้ประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้ต้นเกศ ซึ่งอยู่ทางทิศทักษิณของต้นพระศรีมหาโพธิ์ จนล่วงเข้าสัปดาห์ที่7ภายหลังจากตรัสรู้ พระองค์ได้เสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีในเวลาเย็นแห่งวันเพ็ญขึ้น15ค่ำ เพื่อเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ผู้ซึ่งเคยได้อยู่อุปถากพระองค์เมื่อครั้งบำเพ็ญทุกขกิริยา ในวันรุ่งขึ้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์เป็นปฐมเทศนาเพื่อประกาศสัจธรรมอันประเสริฐ ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา พระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้ธรรมจักษุ จึงกราบทูลขออุปสมบท และทรงประทานอุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ต่อมา พระองค์ได้เทศนาอนัตตลักขณสูตร จนพระปัญจวัคคีย์ได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมด ภายหลังจากนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากวัฏสงสารในทุกแห่งหน จนกระทั่งพระเจ้าสุโธทนะทรงทราบความว่าพระโอรสของพระองค์ผู้ซึ่งสละราชสมบัติออกแสวงหาอมฤตธรรมเป็นเวลานานแล้วนั้น บัดนี้กำลังจาริกเผยแผ่พระธรรมแก่บรรดาเวไนยชนในแคว้นต่างๆอยู่ จึงส่งมหามาตย์ไปทูลเชิญเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เสด็จมายังกรุงกบิลพัส พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยับยั้งไว้ถึง9 ครั้ง เพื่อรอให้ญาณของพระชนก และบรรดาพระญาติวงศ์ของพระองค์แก่กล้าเสียก่อน ในครั้งที่10พระองค์จึงได้เสด็จไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเทศนาเวสสันดรชาดกแก่พระราชบิดา เมื่อจบเทศนาแล้วพระเจ้าสุโธทนะได้ดวงตาเห็นธรรม ทรงตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลเป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นในพระพุทธศาสนา ครั้งนั้นนางยโสธราได้นำพระราหุลกุมารเข้าเฝ้าเป็นครั้งแรกเพื่อทูลขอพระราชสมบัติ เมื่อพระราหุลได้ตามเสด็จกลับสู่พระวิหารนิโครธาราม ด้วยความเลื่อมใสชื่นชมพระราชบิดา พระพุทธองค์จึงให้พระสารีบุตรบรรพชาให้พระราหุลเป็นสามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนา และเมื่อพระราหุลมีพระชนมายุได้20 พรรษาก็ได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ต่อมาได้ฟังพระธรรมเทศนาจนได้บรรลุพระอรหัตผล และเสด็จไปดับขันธปรินิพพาน ในดาวดึงสเทวโลก เมื่อพระนางสิริมหามายาเสด็จสวรรคตนั้น เจ้าชายสิทธัตถกุมารจำเริญวัยได้เพียง7 วัน เมื่อพระนางสวรรคตแล้วได้ไปอุบัติณสวรรค์ชั้นดุสิต ในพรรษาที่7พระพุทธองค์ปรารถนาจะเสด็จเยี่ยมพระมารดาจึงได้เสด็จสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วทรงแสดงพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดา ท้าวสักกะเทวราช พร้อมทั้งเทวดาในหมื่นจักรวาลซึ่งได้มาประชุมพร้อมกันณที่นั้น พระองค์แสดงธรรมอยู่ตลอดไตรมาส จนพระพุทธมารดาและเทพยดาทั้งหลายบรรลุอริยผล ครั้นถึงวันแรม1 ค่ำเดือน 11พระองค์จึงเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สู่โลกมนุษย์ณเมืองสังกัสสะ โดยบันไดทิพย์ที่ท้าวสักกะเทวราชได้นฤมิตขึ้น และพระองค์ได้ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้สรรพสัตว์ทั่วไตรโลก และสัตว์เดรัจฉานหรือแม้แต่คนตาบอดยังได้มองเห็นพระพุทธองค์ และเลื่อมใสมีจิตปรารถนาในพุทธภูมิ หนทางอันสงบเหมือนกันหมด ภายหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว แสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์อยู่เป็นระยะเวลา 45 พรรษา ทรงประดิษฐานพุทธบริษัททั้งสี่ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา จนเป็นปึกแผ่นมั่นคง ตราบจนทุกวันนี้ เมื่อพระชนมายุได้ 80 พรรษา ได้เสด็จไปแสดงธรรมถึงเมืองปาวา และได้อาศัยในสวนมะม่วงของนายจุนทะช่างทอง เมื่อนายจุนทะได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ได้แสดงพระธรรมเทศนา จนนายจุนทะบรรลุโสดาปัตติผล นายจุนทะได้อังคาสภัตตาหารด้วยสูกรมัทวะแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหมู่แห่งภิกษุสงฆ์ แต่พระพุทธองค์ทรงทราบถึงบุรพกรรมของพระองค์เองในชาติปางก่อน จึงฉันโภชนียาหารอันประณีตที่นายจุนทะได้นำมาถวายแต่เพียงผู้เดียว ที่เหลือให้นำไปฝังเสีย ในเพลานั้น พระพุทธองค์ได้เสด็จไปประทับ ณ อัมพวันอุทยาน พลันเกิดปักขันธิกาพาธลงพระโลหิต ทรงอดกลั้นทุกขเวทนา จนพระอาการบรรเทาลง พระองค์จึงตรัสกับพระอานนท์ว่า ถ้ามีผู้สงสัยติเตียนนายจุนทะว่า พระพุทธเจ้าเสวยบิณฑบาตของนายจุนทะเป็นปัจฉิมบาตแล้วปรินิพพาน นายจุนทะจะเดือดร้อน ฉะนั้นจงเปลื้องข้อสงสัยว่า บิณฑบาตสองประการ คือ 1. บิณฑบาตของนางสุชาดา เมื่อพระองค์เสวยแล้ว ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และบิณฑบาตของนายจุนทะ เมื่อพระองค์เสวยแล้วปรินิพพาน มีอานิสงส์มาก มีวิบากเสมอกัน เพราะบิณฑบาตของนางสุชาดา เป็นเหตุให้พระองค์ได้บรรลุอุปาทิเสสนิพพาน ส่วนบิณฑบาตของนายจุนทะเป็นเหตุให้พระองค์ได้อนุปาทิเสสนิพพาน เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จไปยังป่าสาลวันของมัลลกษัตริย์แห่งนครกุสินารา หรือกุสาวดี จึงได้รับสั่งให้นายจุนทะปูลาดอาสนะระหว่างต้นสาละคู่หนึ่ง ให้หันพระเศียรไปทางทิศอุดร แล้วประทับสีหไสยาสน์ ตั้งพระทัยจะไม่ลุกขึ้นอีก แต่ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ แสดงธรรมแก่พระภิกษุสงฆ์อยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งมีผู้มาขอเฝ้า พระองค์ยังทรงอนุญาต และได้แสดงธรรมิกถาให้ฟัง จนได้รับความแจ่มแจ้งในกระแสแห่งธรรม จนบรรลุพระอรหัตผล เป็นพระสาวกองค์สุดท้าย ครั้นแล้ว พระองค์จึงได้ประทานปัจฉิมโอวาทว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังกิจทั้งปวง ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ครานั้นพระพุทธองค์จึงได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ในวันเพ็ญวิสาขปูรณมีขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ณ ตำบลสาลวันเมืองกุสินาราแคว้นมัลละ เมื่อทรงมีพระชนมายุได้80 พรรษา นับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ที่เหตุการณ์สำคัญทั้งสามในพระพุทธประวัติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีระยะเวลาห่างกันหลายสิบปี เกิดขึ้นในวันและเดือนเดียวกันทางจันทรคติ ด้วยเหตุนี้เมื่อถึงวันเพ็ญเดือน 6หรือวิสาขบูชา เราจึงร่วมใจกันประกอบพิธีบูชาแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยสักการะบูชาและปฏิบัติบูชา เพื่อรำลึกถึงพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ ผู้ประทานหลักแห่งสัจธรรมความจริงและความดีงาม ผู้เป็นดวงประทีปส่องโลก ด้วยการสวดมนต์สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย และกระทำประทักษิณหรือที่เรียกว่าเวียนเทียน รอบปูชนียสถาน3 รอบ แล้วจึงนำดอกไม้ธูปเทียนเพื่อบูชาพระธาตุเจดีย์หรือพระพุทธปฏิมา จากนั้นพึงสดับพระธรรมเทศนาซึ่งจัดให้มีขึ้น เพื่อเพิ่มพูนปัญญาบารมี เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ปัจจุบัน องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของสหประชาชาติ ซึ่งถือเป็นวันสำคัญสากลของโลกด้วย พุทธศาสนิกชนทั้งปวง จึงควรได้บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และสืบต่อพระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่อย่างถูกต้องตามหลักอริยวังสปฏิปทา เพื่อประโยชน์สุขเกื้อกูลต่อสังคมโลกตลอดกาลนาน